สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ก็มาพบกับครัวในหมูอีกเช่นเคยนะครับทางช่อง YouTube DanaiTV ครับ วันนี้จะมาทำต้มแซ่บเครื่องในวัวนะครับ ส่วนจะมีการทำอะไรยังไงนะครับเชิญติดตามรับชมได้ครับ ตั้งน้ำให้เดือดครับ ใส่เกลือลงไปครับน้ำประมาณสองลิตรนะครับ เกลือนิดหน่อยครับ ข่าตะไคร้ครับ ข่าทุบ ข่าหั่นแว่นนะครับแล้วก็ตะไคร้ทุบนะครับ ใบมะกรูดครับ รากผักชีและก็กระเทียมทุบครับ ผงปรุงรสนะครับ หนึ่งช้อนครับ รอน้ำเดือดครับ ใส่เครื่องในวัวของเราลงไปครับ เครื่องในวัวหนึ่งกิโลกรัมนะครับ ก็จะเป็นพวก ไส้นะครับ พวกปอดนะครับ ล้างให้สะอาดแล้วค่อยเอามาต้มนะครับ ใส่มะขามเปียกลงไปครับหนึ่งก้อนนะครับ ต้มจนสุกเปื่อยนะครับ เครื่องในวัวนี้จะมีมันเยอะนะครับ มันช้อนฟองและไขไขมันออกนะครับ ต้มไปเรื่อยๆครับ จนเปื่อยจนเป็นที่น่าพอใจนะครับ ระหว่างรอเครื่องในเปื่อยนะครับเครื่องในสุกนะครับ เราก็มาหั่น ต้นหอมนะครับ ผักชีแล้วก็ผักชีฝรั่งนะครับ แล้วก็ใบขึ้นช่ายครับ มะนาวครับ ผ่าซีกนะครับ เตรียมถ้วยพริกป่นครับ น้ำปลานิดหน่อยครับ หนึ่งช้อนครับ บีบมะนาวครับ บีบมะนาวลงไปครับ ใบมะกรูดครับ เครื่องในเริ่มเปื่อยได้ที่แล้วครับ ตักใส่ถ้วยครับ โรยผักที่เตรียมไว้ลงไปครับ ผักที่ซอยไว้นะครับหั่นไว้นะครับใส่ลงไปครับ บีบน้ำมะนาวอีกนิดหน่อยครับ คนให้เข้ากันครับ เป็นยังไงบ้างครับ ใส่ผัก อีกนิดนึงครับ ชิมดูครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ ต้มแซ่บเครื่องในวัวนะครับ เป็นอีกเมนูนะครับ ที่ สามารถทำกินเองง่ายๆนะครับ ต้มแซ่บเครื่องในวัวครับ เสร็จพิธีครับ เรียบร้อยครับ ขอบคุณ สำหรับการติดตามรับชมนะครับ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ